สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง Thungpui Channel นะคะ ชีวิตอยู่เฉยไม่เป็นอย่างที่เห็นถ่ายเล่นไปเรื่อยนะคะ วันนี้นะคะมาทำคราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ให้กับลูกค้าคุณสุริยันนะคะ ซึ่งอยู่จังหวัดยโสธรนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ซึ่งคุณสุริยันนะคะ สั่งคราดเสี้ยวพระจันทร์มาทั้งหมดสองตัวด้วยกันนะคะ ก็จะมีนะคะใส่กับคูโบต้าสามสิบหกแรงแล้วก็คูโบต้าห้าสิบแรงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทำคราดเสี้ยวพระจันทร์ให้กับคุณสุริยันลูกค้า วี ไอ พี ของเราดีกว่านะคะ ไปกันเลย ค่ะจะเป็นตัว สั้นนะคะ ก็คือจะเป็นตัวที่จะใช้กับตัวคูโบต้าสามสิบหกแรงนะคะ ส่วนตัวยาวนะคะที่จะใช้กับคูโบต้าห้าสิบแรง อันนี้ยังไม่ได้ทำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำให้เสร็จนะคะ ทั้งสองตัวเลยนะคะ ตอนนี้นะคะช่างโจ้นะคะกำลังเชื่อมอยู่นะคะ นี่นะคะถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ สามารถเข้าไปนะคะที่เพจ พี เจ การช่างนะคะ พิมพ์เข้าไปเลยนะคะ พี เจ แล้วก็การช่างนะคะ ก็จะเป็นเพจนะคะ ของช่างโจ้นั่นเองนะคะ สามารถสั่งได้นะคะ ถ้าสนใจคราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ตาลาย เยี่ยม เย่ อันนี้ รองพื้นนะคะรองพื้น แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาพ่นสีจริงนะคะ สี สีส้มนะคะ คราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ
นี่นะครับ คราดเสี้ยวพระจันทร์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ติด ผานอิสกินะครับ มันเป็นของ คูโบต้าสามสิบหกแรงนะครับ นะครับของอิสกิ ตัวใหญ่ครับใหญ่กว่า เมื่อก่อนก็จะเป็น คราดที่ว่าพับไม่ได้นะติด ทุกวันนี้นะครับก็เปลี่ยน บางท่านบางคนที่ อยากจะพับขึ้นบนนะครับ เราก็ได้ทำคราดเทพอาจารย์พับขึ้นบนนะครับ นะครับ พับขึ้น นี่ พับขึ้นได้นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็หา เชือกครับ ใส่รัดรัดเอา ไม่ให้มันโยก นะครับ <coughs> ลักษณะ นะครับ ไม่โดนอะไรแน่นอนครับ งาน handmade นะครับ ดัดมือเอง <laughs> ไม่มีเครื่องดัดนะครับ อาจจะเบี้ยว ไปบ้าง ก็ขออภัยด้วยนะครับ นะครับบูชสลักก็จะเป็นตัวใหญ่เลยนะครับ ใช้ได้ทน นานครับ เวลาจะใช้งานครับ นี่ ยังไม่ใส่สปริงนะครับ แต่พูดถึงการถอดสลักนะครับ ก็ถอดง่ายนะครับ ถอดออกเลยก็ได้ ทำมาไว้ให้ถอดแบบ ง่ายๆครับ คล่องตัว ดึง ปืดเดียวออกครับ แต่ถ่ายคนเดียวครับ มันดึงยากนะครับ
วันนี้นะคะก็จะเป็นการพ่นสีจริงนะคะ สีส้มนะคะคูโบต้า นี่นะคะ แล้วก็จะตากไว้นะคะ ก็จะได้ส่งลูกค้าแล้วนะคะ นี่นะคะ สีส้ม เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ ซึ่งเราจะตากแดดไว้นะคะ ประมาณ สาม วันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ จะทำการจัดส่งให้กับลูกค้าคุณสุริยันนะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดยโสธรนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะที่จะสั่งคราดเสี้ยวพระจันทร์นะคะ สามารถเข้าไปติดตามนะคะ เพจ พี เจ การช่างได้นะคะ ส่วนถุงปุ๋ยนะคะ ขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากติดตามเพจ Thungpui Channel แล้วก็ช่อง YouTube Thungpui Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ